สวัสดีค่ะ วันนี้ มาทานข้าวกับยายพรเด้อมากินข้าวกับยายพรนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ วันนี้มีปลาค่ะ ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามานะคะ มากินข้าวกลางวันกันค่ะ มีของโปรดด้วยค่ะ <laughs> กินประจำ ค่ะน้ำพริกตาแดงนะคะ กินข้าวกับยายพรนะคะ วันนี้ยายพร หยุดงานค่ะ หยุด2 วันวันนี้กับพรุ่งนี้ หยุดงานเสร็จแล้วก็จะทำความสะอาดบ้านตอนวันนี้ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปทำความสะอาดบ้านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูยายพรเข้ามาติดตามยายพรค่ะ วันนี้ยายพรหยุดงานก็จะ กลับไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ค่ะ เพราะว่า ยายพรทำงาน เวลามันน้อยค่ะ กลับมาก็เหนื่อย บางทีก็เปิดแล้วจอดไว้แล้วก็ ทำอย่างอื่นนะคะ กลับมาก็เหนื่อยเพราะว่าตื่นตั้งแต่ ตี 2ตี 3นี่ค่ะ ก็เลยไม่มีเวลาอย่าโกรธกันนะคะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะไป เก็บของเก็บความสะอาดนิดๆหน่อยๆค่ะ เพราะว่า เมื่อวานเรา ล้างของที่ร้าน เหนื่อยมากค่ะ บางคนก็คงจะคิดว่ายายพรทำอะไรนะคะทำร้านอาหารเช้าค่ะ ต้องตื่นแต่เช้ายายพรจะทำหมั่นเถอนะคะ ทำหมั่นเถอแล้วก็มีหลายอย่างค่ะ เราต้อง ทำงานมือฝีมือนะคะ เราเขาไม่ใช่เครื่องนะคะ แต่ว่าตอนที่เราทำแป้งไปเป็นแผ่นๆนี้เขาจะใช้เครื่องแล้วทำพอเขาพันเป็นกลมแล้วก็จะมาคลึง แล้วเราก็จะหั่น แต่เราเอางาน เอามือหั่นเอาเงี้ย เอามีดหั่นเอาเงี้ย มันก็จะไม่ใหญ่ ไม่เสมอกันเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็อย่าให้มันน่ากิน ก็เถ้าแก่เขาเปิดร้านขายแบบว่า นึ่งเดี๋ยวนั้นขายเดี๋ยวนั้นนะคะ แล้วก็ซื้อกินได้เลยอย่างนี้ค่ะ หลายอย่างแล้วร้านเขาใหญ่ด้วยค่ะ เดี๋ยวหลังยายพรจะขออนุญาตเขาถ่าย แต่ว่าเราทำงานก็ไม่กล้าถ่ายนะคะ เพราะว่า เกรงใจเขา เพราะว่าเราเข้าไปปุ๊บเราก็ต้องทำเลย เพราะว่าของเรานี่ต้อง ทำเสร็จก็ ถ้าแป้งก็จะให้พองแป้งหน่อยหนึ่งแป้งเอาพักไว้สักประมาณ10 นาที ก็จะไปนึ่งค่ะ นึ่งเขาก็จะมีเตาใหญ่ๆนึ่งอย่างนี้นะคะ เพราะว่า แต่อะไรก็ต้องทำความสะอาดหมดยายพรทำงานเสร็จงานเราก็พากันทำความสะอาดเสร็จก็กลับมาบ้าน ร่างกายก็เปียกหมดเลยค่ะยายพรนี่เปียกหมดเลยค่ะ กลับมาก็ต้องมาอาบน้ำ แล้วก็ถ้าน้องคนไหนขึ้นไลฟ์สดเราก็เฝ้าคนนั้นค่ะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาจะไปตามเพื่อนๆคนอื่นเขานะคะ เพราะว่าตอนนี้ยายพรดู2 วันก็ตามไปหาเพื่อนๆ เพื่อนเก่าบ้างเพื่อนใหม่บ้างค่ะ เพราะก็รักทุกคนนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะที่ยังไม่ลืมยายพรนะคะ เพราะว่า ก็ไม่มีเวลาไปหาใครเยอะค่ะ เรามีแรงเราก็ทำนะคะงานถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้มีลูก เรามีลูกตอนอายุเยอะแล้วค่ะ พูดถึงก็แฟนก็อายุเยอะยายพรก็อายุเยอะ แล้วเราก็จะพึ่งพาแต่ลูกเราก็ไม่ต้องมีไปคิดไปพึ่งเขาแล้วค่ะ เพราะว่าเขาก็ เราเขาอยากเขาก็เป็นส่วนตัวของเขา เขาอยากให้เราเขาก็ให้เองค่ะ ตอนนี้ตรุษจีนกำลังยุ่งเลยค่ะ เถ้าแก่บอกให้หยุด2 วัน แล้วก็ทำตั้งแต่ หยุดวันพฤหัสกับวันศุกร์ ทีนี้ก็เริ่มทำไปถึง ตรุษจีนเลยค่ะ ก็หยุด6 วัน ตอนนี้ยายพรไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ ก็วันนี้ก็เลยมา ทานข้าวแล้วก็ขากล้องไม่แน่มานะคะ นี่ยายพรซื้อข้าวกล่องมากินค่ะ นี่ปลานิลนะคะ นี่ปลานิลเขาจะทอดแล้วก็ ราดน้ำแบบ หวานๆอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ยายพรก็อยากกินหอมหัวใหญ่ที่ยายพรบอกนะคะว่ายายพรชอบกินหอมหัวใหญ่ชอบกินผักชี บ้านเราแล้วค่ะ ทุกอย่างเพราะว่าบ้านเราก็ปลูกเอานะคะ หอมหัวใหญ่ต้องยำวุ้นเส้น กินง่ายอยู่ง่ายก็ดีนะคะ ไปทางไหนก็ไม่ต้องลำบาก กินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายค่ะ ถ้าหยุดงานนี่ปวดเมื่อยหมดเลยค่ะ ถ้าทำงานนี่ก็ไม่ปวดไม่เมื่อยนะคะ ไม่รู้เป็นไรสงสัยจะต้องทำไปจนแก่ แต่ตอนนี้ก็แก่แล้วนะคะ บำรุงร่างกายค่ะ อันนี้คือนมนะคะ ไข่มุกใส่นมค่ะ เพราะอยากกินทุกวัน แก้วละ50 บาท ตอนนี้อยากกินอะไรก็กินนะคะ เพราะว่าเรา ตอนเด็กๆเราลำบากค่ะ เรากินซื้ออย่างนี้กินไม่ได้ ตอนนี้เราแก่อายุเยอะแล้ว พอเราพอมีเงินซื้อกินได้เราก็ซื้อกินค่ะ อย่าไปขี้เหนียวกับ ความหิวของเรานะคะ เพราะว่าเราหิวนี่ เราอยากกินเราก็กินค่ะ เราไม่ได้ว่า ไปซื้ออะไรที่มัน แพงๆ แต่กินของอาหารจีน เรา กินบ่อยๆนะคะ แล้วตรุษจีนนี่ก็ต้องกินอยู่แล้วค่ะ <laughs> กินประจำ เถ้าแก่ก็เลี้ยงประจำ แล้วก็ที่บ้านก็ตรุษจีนก็จะไหว้ด้วยค่ะ ขอโทษทุกคนนะคะที่ไม่ได้ไปหาใครนะคะ พูดสองรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวยายพรจะไปหาค่ะ เพราะว่า ไปก็ไปยาวนะคะ ไปได้ดูหลายคลิปอยู่นะคะ แล้วก็ยายพรไปหาเพื่อนๆยายพรดูจบทุกคลิปนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ จะไปเติมให้นะคะ รักทุกคนนะคะ เดี๋ยวยายพรจะกินข้าวต่อแล้วก็จะไป ทำความสะอาดบ้านค่ะ ถ้ามี คลิปใหม่แล้วยายพรจะ เอามา ให้ดูอีกค่ะ เพราะว่า <laughs> ยายพรก็พูดไม่ค่อยเป็นนะคะ บัมบัมเปื่อๆแล้วค่ะตอนนี้ คนไต้หวันเขาเรียกคนแก่เขาเรียกอาปือนะคะ <laughs> จริงๆค่ะ เขาเรียกมาม่าใช่ไหมคะแม่เขา แล้วก็เขาเรียก ยายก็เรียก ห้วยปอห้วยปอห้วยปอหมายความว่าแม่ของแม่นะคะ แล้วก็เรียก ตาก็เรียกห้วยกงห้วยกงห้วยกงก็คือ คุณตานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นย่าคนจีนเขาจะอยู่ทางย่านะคะย่าปู่ย่าเนี่ยถ้าคุณปู่ก็จะเรียกอากงนะคะ เรียกเย่เย่ค่ะ เรียกภาษาจีนกลางเรียกเย่เย่ถ้าเป็นอาม่าเนี่ย อากงแล้วก็จะมาอาม่าถ้าภาษา ไต้หวันก็เรียกอากงอาม่านะคะ แต่ภาษาโกหยีหรือว่าภาษาจีนกลางเขาเรียก เย่เย่ไหนไหนค่ะ นะคะ ถ้าไปเจอคนแก่หรือว่าคนแก่ข้างบ้านอะไรอ่ะลูกยายพรต้องเรียกอาที่เป็นอาของ แฟนเงี้ยอาสะใภ้ของแฟนเขาเรียกอาเป๋อนะคะ คนไต้หวันเรียกอาเป๋อค่ะ พอดียายพรนี่เขาก็เรียกอาเป๋อแล้วก็คิดว่าโอ้ เรียกปั๊มปั๊มเป๋อก็ดีนะคะ <laughs> แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายพรมาบอกว่ายายพรจะไปเยี่ยมทุกคนแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไปแล้วก็จะดูให้จบทุกคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนค่ะ